วัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนพอดี ถ้ากันไปย่างปลากะอีหลามาพี่น้อง จะเห็นพุ่มใหม่นี่เจ้าคิดว่ามันเป็นพุ่มอีหยังพี่น้องจ้ะมันเป็นคือบักทันฝรั่งนี่แหละพี่น้องนี่เมืองน้อยมัน เมืองน้อยมันเด้อพี่น้อง นั่นหอยตองเลียงอยู่นั่นนั่น แม่นเมดเด้อค่ะนี่ มันอยู่ในพุ่มพุ่นน่ะเห็นบ่คะ คือบักทันฝรั่ง <laughs> นี่หน่วยมัน มันหลีอยู่พี่น้องนี่ มันสิออกสมๆนะคะเด้อสิออกสมๆสมๆนะคะคันหน่วยเพิ่นสุกเนี่ยเพิ่นสิเริ่มเป็นสีนั่นเห็นบ่ เพิ่นสิเริ่มเป็นสีหมากกันนะนะคะพี่น้อง มันอยู่หน้าบ้านคนอื่น <laughs> ไม่หลามานั่งเก็บกินของเขา <laughs> นะคะ จัดมินมักค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นปะคะพี่น้อง หน่วยมัน นี่หน่วยสิมันสิสุกแล้ว อืม <laughs> จัดมินเอาเก็บอีกแล้วบัดนี้ เอา
มันแซ่บ
<laughs> มันแซ่บ
อือฮึ
รสชาติมันเป็นจังได ส้มส้ม
Try.
ส้มส้ม บอยแม่สิถ่ายวิดีโอให้หลากินโลดขึ้นหลาอยาก นี่ค่ะพี่น้อง นี่ นั่นค่ะ เป็นหลี่อยู่ในภูมิพี่น้อง นั่น เพิ่นก็จะปลูกไว้เป็นหัวเป็นสวนแล้วมันสิมีหนามนำ ตะกี้มาดามก็กินบ่เป็นดอกพี่น้องจ้าพอดีมีน้องคนหนึงเพิ่นบอก นะคะพุ่นน่ะมันหลีอยู่ในนั้นพี่น้องเห็นบ่ นั่นหน่วยมัน คือหน่วยบักทันฝรั่งคือหน่วยบักทันนี่แหละพี่น้องจ้าแต่มันเป็นบัก <laughs> เป็นบักทันฝรั่ง นั่นค่ะ
Yeah.
นะคะ
Yeah.
น้องพอสิข้ามไปบอก <laughs> พอดีอันเด็กน้อยฝรั่งมันย่างไก่มากพี่น้องจ้า นะคะ หน่วยกะ พอดีพอดีนี่แหละคือซ้ำหน่วยบักทันบ้านเฮานี่แหละพี่น้องจ้า พุทราฝรั่งนะคะเราต้องเปิดหาเบิ่งเอาพี่น้องเพราะมันอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ใบ เห็นปะ นี่ค่ะ <laughs> sorry นี่มันอยู่ใต้ใบ <laughs> Find some fruit <laughs> Look like Thai style food but <laughs> จ้ะ
Mommy, there's one.
จ้ะพุ่นน่ะพี่น้องหน่วยมันหอยต้องแรงอยู่พุ่นมันอยู่หน้าบ้านเขาเจ้าเนาะอืม เลยถ่ายมาให้เบิ่งนะคะเด้อมันกินได้เด้อค่ะเด้อ กินได้เพราะว่าอีหลากินแล้วนั่นเก็บอีกแล้วอีหลา อีหลาเก็บอีกแล้ว <laughs> เอาเก็บอีกแล้วบัดนี้ จะจะมิ่นมากค่ะ เอาอีหลาก็จะเอาหลายเถอะลูก พุ่นน่ะหอยอยู่ในในก็มีพี่น้องนั่นหอยอยู่ในในก็มี นะคะ หอยอยู่ในในก็มี นะคะต้นเพิ่นก็มันเป็นใบยังไงล่ะเนี่ย นี่แหละค่ะพี่น้องนะคะ เออของกินข้างทางนะ เออพุ่นนะหอยต้องลองแตงแรงอยู่เห็นบ่พี่น้อง มันอยู่ข้างทางได้ทายบ่ค่อยถนัดพี่น้องจ้านี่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 สองหน่วยหนึง สองหน่วยหนึ่งนั่น นั่น
Give them to me.
อุ้ยคือสิเอาหลายแต่ลูกของเพิ่น พอละ พอไปจะได้จังหน่วยล่ะ
No.
นั่นบ้าพอละเนาะ
Lie, lie.
หลายหลาย
That's good.
เออนะคะ กันจ้ะโอเคค่ะพี่น้องจ้าเอามาให้กันเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าบักทันหน่วยบักทันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะพุทราฝรั่งนะจ้า
Boy. Boy.
นี่แหละจ้าอีดาเป็นอันที่น้องจาสมินเก็บมาพี่น้องจ้า <laughs> ประกล้าเก็บหลายอย่างเพิ่นว่าเนาะค่ะมันเป็นหัวอยู่หน้าบ้านเพิ่นแต่เมื่อตอนนี้ล่ะเพิ่นนั่งแซ่บนั่งมักนะคะน้องจาสมินเพิ่นมักกิน อืมก็เลยเก็บมาจากหน่วยเนี่ยสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดหน่วย ได้สิบเอ็ดหน่วยค่ะพี่น้องจ้ะ
I've got to show you something.
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะพี่น้องจ้ามาให้กันเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า ว่าบักทันฝรั่งมันเป็นจังซี่แหละจ้า มันสิหน่วยสมๆก็คือหน่วยกันกับบักทันบ้านเฮานั่นแหละค่ะแล้วก็มีในอยู่ทางกลางตรงมีในใหญ่คือบักทันบ้านเฮาได้เลยจ้ะแต่ว่าต้นมันสิมีหนามนะคะเนาะโอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกด กระดิ่งกริ๊งกริ๊งล่ะว่ากิ้งกิ้งด้วย
Gling, gling.
กริ๊งกริ๊ง